สวัสดีครับพี่น้องครับผม มีหยังมื้อนี้นะครับ เกิดอะไรขึ้นครับผม เป็นหยังอีหล่าอุ๋งอิ๋งคือโพสต์ยาว ร่ายยาวถึงแม่เฟิร์นนะครับผม สืบเนื่องด้วยมื้อนี้นะครับ เป็นวันคล้ายวันเกิดนะครับผม อีหล่าอุ๋งอิ๋งก็โพสต์นะครับ อวยพรวันเกิดครับ เนื้อหาใจความกะมีดังนี้นะครับผม Happy birthday to you นะครับ ขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เด็กน้อยคนนี้นะคะ ขอบพระคุณแม่เฟิร์นที่คอยซัพพอร์ตหล่าทุกด้าน ระยะเวลาที่หนูทำงานมา แม่มีแต่คอยซัพพอร์ตหนูตลอด รักๆ แม่นะคะ นี่ครับ แล้วก็เป็นข้อความภาษาอังกฤษนะครับผม แล้วก็มีรูปนะครับ มีรูปที่แม่เฟิร์นครับ เอากล่องลาบูบูนะครับ ให้อีหล่าเป็นเซตนะครับ แล้วก็ โอ้ แต่ละรูปนะครับผม ก็เป็นความหมายดีๆ นะครับผม พี่น้อง นี่ครับ แม่เฟิร์นก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับผม ที่อีหล่าให้ความฮักนะครับ ความเคารพนะครับ แล้วก็แม่เฟิร์นก็คอยซัพพอร์ตอีหล่าด้วยดีเสมอมานะครับ บ่ว่าจะเป็นไลฟ์สดติ๊กต็อกนะครับ สินค้าผลิตภัณฑ์ของแม่เฟิร์นนะครับ แล้วก็อีหยังนะ แล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้อีหล่าทุกอย่าง แล้วก็ขอนะครับ ขอสุขสันต์วันคล้ายวันเกิดนะครับ แม่เฟิร์นนะครับผม ให้มีสุขภาพแข็งแรงครับ ร่ำรวย ร่ำรวยนะครับ เป็นผู้ใหญ่ที่ใจดีกับน้องๆ นะครับ หลายๆ คนนะครับ แม่เฟิร์นก็เป็นแม่พระอีกหนึ่งคนนะครับ ที่ซ่อยเหลือนะครับ หลายๆ คนนะครับ ให้มีงานทำนะครับ ซ่อยเหลือหลายๆ คนที่ให้ประสบความสำเร็จนะครับผม กับการทำงาน กับการใช้ชีวิตนะครับ แล้วก็เป็นผู้ที่มีเมตตานะครับ ช่วยเหลือหลายๆ คน แล้วก็ยังบ่พอนะครับ บ่แม่นแต่อีหล่านะครับผม อวยพรวันเกิด โอ้ บ่แม่นเฉพาะอีหล่าอย่างเดียวนะครับ บอสโจด้วยนะครับผม บอสโจก็อวยพรวันเกิดแม่เฟิร์นนะครับผม เนื้อหาใจความสำคัญ จังใด เดี๋ยวผมอ่านให้ฟังพี่น้อง นี่ HBD นะครับ แม่เฟิร์นมีความสุขมากมาย มั่งมีศรีสุข สุขภาพแข็งแรงตลอดกาลครับ ฮักเด้อแม่เฟิร์น นี่ครับ แล้วก็มีการตอบคอมเมนต์นะครับ แล้วก็แฟนคลับ FC นะครับ ของบอสโจก็มาร่วมอวยพรวันเกิดนะครับ ใต้โพสต์ของบอสโจนะครับ ให้สุขสันต์วันเกิดน้องเฟิร์น ให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ แล้วก็เป็นสติกเกอร์แฮปปี้เบิร์ธเดย์นะครับผม นี่เป็นความฮักความแพงกันนะครับ ในวงการ บ่ว่าวงการธุรกิจออนไลน์นะครับ หรือวงการหมอลำนะครับ กะช่วยเหลือเกื้อกูลกันเนาะพี่น้อง แล้วก็มื้อนี้ครับ อีหล่ามีเข้ากรุงเทพฯนะครับ ด่วนนะครับ กะบ่รู้ว่ามาเพราะเหตุใดนะครับผม มาเพราะเหตุใดหรือบอสโจนะครับ อ๋อ น่าจะเข้าไปคุย น่าจะเข้าไปคุยนะครับ คุยการคุยงานนะครับ กับผู้ใหญ่นะครับผม นี่ บอสโจก็น่าจะพาอีหล่าไปคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เกี่ยวกับหนังคายอ้อนะครับผม ว่าสิเข้าโรงมื้อใดหรืออิหยังมื้อใด เรารอติดตามนะครับพี่น้อง รอติดตามอีกครั้งหนึ่ง กะพัก กะหลายคนนะครับ ตั้งตารอคอยนะครับ คายอ้อนะครับผม กะผู้หนึ่งนะครับ หันหนังออกมาก็สิไปแท้แน่นอนครับ ไปแท้แน่นอน ไปรอรับชมรอเชียร์นะครับ สิเข้าโรงมื้อใดนะครับผม เข้าโรงมื้อใดหรือเพิ่นสิโปรโมทเรื่อยๆดอกครับ ก็รอติดตามนะครับ เป็นหนังที่ดูแล้วดีมาก เบิ่งจากทีเซอร์ เบิ่งจากทีเซอร์ เบิ่งจากปกนะครับ ก็น่าติดตามนะครับ เป็นหนังที่มีสตอรี่นะครับ มีสตอรี่ แล้วก็เป็นการลงทุนร่วมระหว่างหลายคนหลายฝ่ายนะครับ แล้วก็ได้ผู้กำกับมือดี ทั้งหนังทั้งภาพยนตร์นะครับ เป็นที่โด่งดังมาแล้วก็ซอยกันนะครับ ซอยกันโปรโมท ซอยกันเบิ่งแยงกันนะครับ ลงทุนบ่น้อยครับ ลงทุนบ่น้อยล้าน บ่ว่าจะเป็นทรัพยากรเงิน หรือทรัพยากรคน อุปกรณ์ต่างๆนะครับ บ่ได้เฮ็ดมาเล่นๆนะครับ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC อีหล่า FC หมอลำ หรือ FC แฟนหนัง คอหนังนะครับผม บ่ว่าหนังผี หนังไทย หนังเทศ กะไปซอยกันเบิ่งกันเชียร์นะครับผม หนังดีบ่ดีกะคอมเมนต์วิจารณ์กันออกมานะครับผม ผมเชื่อได้เลยว่าพ่อๆแม่ๆหลายๆคนก็ตั้งตารอคอยกันคือกัน ไปรอชมว่าอีหล่าอุ๋งอิ๋งเฮาสิได้รับบทอีหยัง นางเอกอ๋อมแอ๋มรับบทอะไร แต่ละคนก็บทหลักอยู่แล้วครับ บอสโจ พี่ตูมตาม แน็ก นฤพล นี่พระเอกหนัง 700 ล้าน 800 ล้านนะครับ สัปเหร่อ แล้วก็ได้นางเอกเสียงดีนะครับ ได้นางเอกเสียงดี น้องเบล วิภาดาบ่ มาเล่น แล้วก็พระเอกตูมตาม แล้วก็ โอ้ย หลายผู้หลายคนครับ อินฟลูเอนเซอร์บ่ ยูทูบเบอร์นะครับ หลายๆ คนหลายๆ นี่ก็ไปเล่นร่วมแสดงนะครับ รับรองได้ว่าสนุก เอ้ย รับรองได้ว่ากะมีทั้งสนุก ทั้งเศร้า ทั้งฮาแท้แน่นอนพี่น้อง หนังผีเนาะ ความตื่นเต้น ความเป็นคายอ้อ วัฒนธรรมอีสาน มรดกอีสาน ได้พ่อครูแม่ครูอย่างศิลปินแห่งชาตินะครับ พ่อปอฉลากน้อย แล้วก็แม่ครูด้านหมอลำนะครับ กะไปเล่น รอรับชมรับเบิ่งได้เลยเด้อพี่น้อง หลายผู้หลายคนกะออกมารอนะครับ หลายคนกะรอเชียร์รอชม กะรอฟังอีกที แล้วก่อนหนังสิเข้าโรงก็จะมีหนังนะครับ หนังพิเศษเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ น่าจะเหมือนคล้ายๆ แบบเส้นทางเนาะ เส้นทางฝันของอีหล่ากว่าจะมาเป็นอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ กะน่าจะกำลังเขียนบทอยู่ แล้วก็จะเข้าฉายเดือนพฤษภาคม ในกลุ่มปิดนะครับ หลังจากกลุ่มปิดบ่รู้ว่าเพิ่นสิเอาลงเน็ตฟลิกซ์หรือสิเอาลงทางไหนต่อบ่ กะรอนะครับ รอชมรอเชียร์กัน ภาพยนตร์สองเรื่องคายอ้อ แล้วก็หนังนะครับ เส้นทางฝันรัตนาพรเพชรบ้านแพงนะครับผม เอา คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ ให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยครับ